สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับสวัสดีแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยครับผมเนาะ วันนี้ครับ จะพาไปชมด้านล่างครับ กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม โดยอาจารย์แดงครับ ตอนนี้เคลียร์ดิน ด้านล่างครับเคลียร์ดินขึ้นรถดั้มครับผมเนาะ โอ้นี่ฮะ บ่อเราดูไม่เป็นบ่อเสียเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับทำไมมันดูอะละอะลาอย่างนี้ก็ไม่ทราบครับนี่ฮะ โอ้โหฮะ หน้างานพวกเราครับ ถือว่าสุดจัดจริงๆถือว่า ไม่มีคำว่าหมูเลยครับเนาะ แต่ตอนนี้พวกเราก็ทำทางไว้สองด้านนะครับทำทางชนกันแล้วเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้รถดำมาหลายคันนี่ น่าจะได้ไปขุดทั้งสองคันครับเนาะ พรุ่งนี้งานน่าจะออกดี เพราะว่าของเรานี้ อ่า ทำทางขึ้นทางลงได้สองทางแล้วครับ พรุ่งนี้คล่องแน่นอนครับผมพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็เอา สู้กันไปก่อน ลุยกันไปก่อนครับ แบงค์ข้างหลังก็ต้องเอาไปปั้นคันเหมือนเดิมเลยนิดหน่อยมันต้องเอาไว้แหละประมาณสักสิบเมตร จากแนวนะ
เอาครึ่งมา
เออเพราะว่ายังไงมันต้องไปปั้นคันพอน้ำมาเราไม่มีอะไรปั้นก็ตายแล้วเลยนะ จะบอกให้เราเอาหมดไม่ได้นะครับถ้าเราเอาหมดมาถึงแนวเราจะเอาอะไรปั้นล่ะถ้าน้ำมาทำไงใช่ไหม เออมันก็ต้องเอาไว้แหละเด้อ
เอาจักครึ่งนึงจะไล่ระดับจากจุด
แมนแมนเออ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 เอางั้นแหละ
จะได้ไล่
ใช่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 เราจะได้เป็นแนวของเราเนาะถ้างั้นเราไม่จบงานหรอก พรุ่งนี้มีใครมาไหม
ตาบึ้งในเขาคงคุณมาสิมายกทีมได้สิบคนใดเลย
เออ คือเมานะ ก็เอามาเลยเลยแหละคันยิ่งดีออกสองสามข้างเลยก็ได้เลยชุดที่มันไม่ผลก็เขาอยู่ใกล้บ้านเนาะแต่ได้เขาก็กลับบ้านได้นะเนาะมาซอยกันก่อน
เขาวันนี้ว่าเขาจะต้องรัง
กงสุนนะสองกงสุนนะ อ๋ออ่ะไม่เป็นไรใครว่างก็แบงค์จัดการให้พี่เลยเด้อ อ่ะลุยลุยลุยทีมงานครับ อาจารย์แบงค์ครับ พระเอก บ้านกรวดครับ โอ้ย โอ้โหวันนี้ครับฝนไม่ตก เสียดายรถดำน้อย โอ้เนาะเสียดาย น่าจะได้จัดกันหนักๆสักสิบคันครับ สิบคันคุณได้สบายครับรถเราเป็นตัวสองร้อยครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการขุดอยู่แล้วครับผมเนาะ แล้วก็ทางก็วิ่งได้ง่ายครับ อืมเสียดายครับเสียดาย เสียดายที่รถเราไม่เยอะรถเรา รถดำเราน้อยครับ ไปครับสีตักก็ล้นๆเลยครับหนักมากครับเพราะว่ามันเป็นดินเปียกครับไปไป โอ้เนี่ย วัยรุ่น ผมเนาะเชื่อว่าน้องเกมนี่เป็นวัยรุ่นที่สู้จริงๆครับเนาะ หารถหาเงินซื้อรถแล้วก็มาสู้วิ่ง มาสู้นอนบอ ห่างบ้านก็สู้มาอยู่ครับ นับถือน้ำใจน้องครับถือว่าสู้จริงๆครับผม นางงานของเราก็ดูสเปะสปะกันอยู่นิดนึงครับ จริงๆไปของเราถ้าถ้ารวมกันเราได้เยอะเนาะเราขุดเป็นหลุมเป็นหลุมหลายหลุมเนาะ คือมันมันมันอยู่หลายหลุมหลายหมองนะ อันนั้นก็มันน้อยอยู่ไหนเนาะของเราเนาะ ขุดไปขุดมามันได้เยอะเนี่ยแค่ถ้าเราปัดเราหากันได้เนี่ย
แต่
เออให้ให้
ปัดปัดหมู่กันลงก็เบิ่งออก
เออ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 เบิ่งออกเลยทีนี้อันนี้นี่มันแข็งบ่ ตัวโตโจโตลึก
ไปเลย
ที่ย่างได้ป่ะทีนี้ เคี่ยว
ไปฝั่งนั้น
อ๋อเราเคลียร์เคี่ยว
เทซ้ายเทขวา
เออ พรุ่งนี้ถ้าเรามาเยอะให้กล้องขุดฝั่งนี้เนาะ ถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าไม่งั้นก็จะโทรหาดินด่วนเลยพรุ่งนี้มาไหม เออเขาจอดตรงนี้หมดไง
ทีมงานสุกิจเลย
นั่นแหละเออให้พวกไอ้ตาลอะไรเนาะ มาช่วยกัน วันสองวัน ถ้าไม่ออกก็มาช่วยกันแป๊บเดียว
อยากจะฝนมา
ฮะ
อยากจะฝนมา
เออทางนี้ขึ้นได้สบายแล้วแต่ไม่มีที่เท
อยากไปเที่ยวแบบ
แต่ถ้าขึ้นวัดนี่ขึ้นได้ใช่ไหม
ถ้ารถหลายคันเนี่ยจังสิไปเที่ยวพุ่น
ใช่เนาะขึ้นนี้มั่งเนาะขึ้นนู้นบ้างเนาะแบ่งกันเนาะ ทางของงามเป็นทางลาดยางเนาะ เฮ็ดเป็นทางลาดยาง
การเก็บเปรียบ
เนาะเออมันทำทำดีเนาะ โอเคอันนี้ฮะจอมโหดครับ อาจารย์แก๊สครับโอ้โหไอ้นี่ขับมันก็ขับลาดยางครับ ถอยถอยถอยเดินเบรกไม่อยู่ครับผม ว้า สายโหดสายโหด คันนี้เบอร์หนึ่งเลยครับ เอาเบอร์หนึ่งมาจากอาจารย์นุแล้วอาจารย์นุไม่อยู่ครับติดธุระ อาจารย์แก๊สต้องโชว์หน่อยแล้ว ไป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  โอ้ดินขุดง่ายมากเลยอาจารย์แบงค์นี่สบายสบายเลยดินอย่างนี้ ขุดง่ายๆขุด จับ นิ่มๆเลยครับเนาะเชือดนิ่มๆลงมาเลยครับผม นี่ฮะ สบายมากบอกอาจารย์แบงค์ว่าสบายมากอย่างนี้ สองตักครับโอ้โห สองตักแต่หนักมากครับ เพราะว่ามีแต่น้ำเป็นดินสมองดินคือดินเปียกน้ำครับยังไงก็หนักอยู่ครับเนาะ ดินเหนียวที่ว่าใส่ปูนๆอ่ะยังหนักสู้ไม่เท่าดินอย่างนี้นะผมเนาะ อันนี้เพิ่มน้ำหนักกันเต็มๆเลยครับผม สามตักครับ อ่ะ เออสี่ตักครับมาอาจารย์แบงค์ก็ ไปไปไป โอ้โหฮะ ออกตัวพรวดเลยครับผมเนาะ ไม่มีปัญหาเลยครับ โอ้ยังไม่พ้น สับเกียร์แล้วครับผม อ่ะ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  แจ๋ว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  ถ้าได้ต่อกันอย่างนี้สบายครับ ถ้าได้ต่อกันอย่างนี้นี่ขุดทั้งวันครับผม วันละสองละเที่ยวสบายสบายครับ ฝนไม่ตกนี่ สักอาทิตย์ครับผมเนาะ ไม่ตกสักอาทิตย์นี่น่าจะไปรูปไปหน้าครับ อืม ไป โอ้ อ้าวลูกพี่ ไปครับ โดนท่านนะครับโดนอาจารย์แบงค์แล้วครับต้องโดนอาจารย์แบงค์แล้ว ช่วยหน่อยอาจารย์แบงค์เออจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ ช่วยช่วยกันครับผมเนาะ หนักจริงๆครับ บ่อนี้ดินแบบนี้ ของดีนะครับของดีบุรีรัมย์เลยครับผม ดินอย่างนี้ครับดินปลูกทุเรียนหรือเปล่าครับเนี่ยดินอย่างนี้ อ่ะ ถึงคิวอาจารย์เกมแล้ว หรือว่าเกมน้อยครับ เกมนี้เขาจะเป็นคนใจเย็นค่อยๆหยอดค่อยๆมา ไม่เหมือนอาจารย์แก๊สครับ อาจารย์แก๊สได้เหยียบลงมาเลยครับผม ว้ารถหล่อๆ วัยรุ่นกระสังของเราธรรมดาที่ไหนครับ รถดำกระสังนี่ ถือว่าหล่อๆแล้วผมหล่อจัดๆเลย อ่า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  พอดีพวกเราติด ธุระไปสี่คันครับผม ถ้าอยู่ในสนุกแน่ครับผม อ๋อ ทีมงาน เอ้ยเนาะ ตักไล่ทำทางไปก่อนเลยครับผมเนาะ มากมากอาจารย์แบงก์ก็ไม่ใส่เยอะแล้วครับผมมันทรมานรถเหลือเกินเนาะ ไป โอ้โหคันนี้ไม่มีคำเอ้ยหมดแรงครับไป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 เฮ้ย ต้องโดนใส่ตูดแล้วครับเพราะว่า คือมันขึ้นแล้วมันแคบครับต้องหักพวงมาลัยเลยครับผมตรงนี้ ไป เกมน้อย ท้ายระเบิดแล้วครับผม อ่ะ เดินมาทำทางให้หน่อยเคลียร์ทางให้นิดนึงครับผม คนขับต้องมีทักษะครับเนาะ นี่ฮะ อาจารย์แบงค์ครับเอกบ้านตรวจถือว่ามีทักษะในการขุดขึ้นดำครับเนาะมีทักษะแล้วก็ใจเย็นมากๆครับ ยิ้มตลอดครับอาจารย์แบงค์เนี่ยคุยอะไรก็ช่างยิ้มอย่างเดียวครับผม ครับผมอย่างเดียวครับ นะฮะ สุดยอดครับผม ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพครับเนาะ แล้วก็ เป็นคนขับมืออาชีพเลยครับผมนะฮะ ช่วงนี้ก็อยู่กับทีมงานของเราครับผมเนาะ อาจารย์แบงค์จริงๆอยู่กับสิงห์หนุ่มการโยธาครับ ในช่วงนี้อยู่กับเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับผม ช่วยกันไปครับเนาะใครมีงานก็วิ่งขับคนนั้นนะครับ จะได้ไม่ต้องหยุดไม่ต้องจอด เรามาอยู่มุมนี้ครับผมเนาะ ว้าว โอ้จืบ อืม จ้วงครับจ้วงจ้วง โจ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับผม พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ